สิ่งที่เป็นหลักสำคัญที่สุดนะคะของการกำหนดชะตาชีวิตของแต่ละคนก็อยู่ที่วิธีคิดของคนคนนั้นจากคำถามของพี่ๆใน TikTok เนี่ยถามครูหนิงมาเยอะมากเลย อีกหนึ่งคำถามที่ฮอตมากก็คือขายของออนไลน์ดีไหมครูหนิงไม่ขอฟันธงเลยว่าดีหรือไม่ดีนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณมีทัศนคติแบบไหนกับการขาย ครอบครัวคนรอบข้าง และคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในอาชีพนี้มากน้อยแค่ไหน รักไหมชอบไหม สนุกกับการที่จะออกมาไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอ และก็สร้างคอนเทนต์หรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบไม่ได้มีใจเลย แล้วก็จะมาบังคับตัวเอง แล้วก็อยู่ในสภาวะความกดดันของครอบครัวและการออกมาสร้างตัวตนมาทำคลิปวิดีโอเนี่ยครูหนิงไม่เห็นด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือการขายเนี่ยเป็นงานของการขายความสุข การขายการแก้ปัญหาการช่วยเหลือจริงๆ ซึ่งมันเป็นการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นทำในสิ่งที่เป็นผลดีต่อผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นได้ในบางสิ่งที่เขาตามหา ตัวเราเองนั้นก็ต้องเลือกสินค้าที่เราเองเชื่อว่าดีมั่นใจในสินค้า และก็สร้างความปลอดภัย ความพึงพอใจ ความคุ้มค่าให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ครูหนิงบอกเลยว่าช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่ทำให้เราได้เชื่อมต่อกับคนทั้งโลก คนที่ไม่เคยรู้จักกัน คนที่มีปัญหาในบางเรื่องอยู่แล้ว แล้วเขาตามหา แค่ทำอย่างไร เราจะเข้าถึงคนกลุ่มนั้น และเราจะเข้าไปดูแลเขาได้ บนพื้นฐานขององค์ความรู้ของสิ่งที่เราขาย แค่นี้เองค่ะ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่เรายังไม่เคยทำเราจึงเกิดความกังวล แต่ครูหนิงทำมา 4-5 ปีแล้วค่ะ ครูหนิงไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์ ครูหนิงข้ามจุดจุดนั้นมาไกลมากจนตอนนี้รอเพียงแต่ว่าใครที่ต้องการให้เราช่วยเหลือ เช่นใครที่มีรายได้น้อย ใครที่ต้องการมีอนาคตในออนไลน์แบบมั่นคง ใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับกฎชุมชน ไม่รู้เกี่ยวกับวิธีการที่จะเป็นนักขายในออนไลน์ ไลฟ์สดทำคลิปวิดีโออย่างไร ให้มีฐานลูกค้าฐานแฟนคลับ และจะต่อยอดเรื่องนั้นอย่างไร เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ครูหนิงเอามาแบ่งปัน ไม่ต้องกลัวนะคะ ครูหนิงยินดีที่จะให้คำปรึกษาค่ะ